สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้นะครับ วันศุกร์นะที่ 1 ตุลาคมครับฟุตบอลที่จะมาเริ่มต้นกันในเดือนใหม่ของเรานะฮะก็ มีหลายคู่หลายรายการครับผมจะเลือกมา1คู่ครับเป็นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้โคโลนพบกับกอยเทอร์เฟิร์สนะครับก่อนอื่นสำหรับใครที่อยากติดตาม ทัศนะทีเด็ดจากผมเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามานะครับ @88sunny นะครับง่ายๆตรงนี้นะครับ พิมพ์ 88 sunny ครับแล้วใส่แอดนำหน้านะฮะพอแอดมาแล้วสมัครกับเว็บ mm88 new ครับขั้นตอนง่ายๆเลยครับคุณจะได้ทั้งตัวเบอร์ตองนะครับแล้วก็ตัวอื่นนะครับส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับประกอบการตัดสินใจเลยแล้วก็ คุณจะได้เว็บดีๆไปใช้งานด้วยนะครับที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย 100% แน่นอนครับแล้วก็สมัครตอนนี้นะครับบอกมาจากคลิปของซันนี่คุณจะได้ เครดิตเงินเพิ่มอีก50 บาทนะครับก็ยังไงฝากด้วยการ add ไลน์เข้ามาที่ @88sunny นะครับแล้วสมัครกับเว็บนะฮะวันนี้นะครับ ไปกันที่เกมระหว่างโคโลนพบกับกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ ต้องบอกว่าออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ย เป็นคนละเรื่องเลยนะครับคือทั้งสองทีมโคโลนเนี่ยดีมากนะครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่7นะครับแล้วก็เพิ่งจะแพ้แค่เกมเดียวส่วนกอยเทอร์เฟิร์สเป็นบ๊วยนะครับนัดล่าสุดโดนมิวนิกอัดมาอีก 3-1 นะครับ ดูแล้วเนี่ย คือโคโลนเนี่ยศักยภาพเหนือกว่าครับแต่ว่า ก็เหนือก็ไม่เยอะนะแต่ผมมองว่า คือกอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยออกนอกบ้านไม่มีทรงเลยครับเล่นไม่มีทรงเลยแล้วโคโลนนะครับตัวรุกของพวกเขาผมว่ามีทีเด็ดนะครับทั้ง เซบาสเตียนอันเดอร์สันนะครับ อองโตนี่โมเดสหรือว่าออนเดดูด้า3คนนี้ครับใช้ได้เลยแล้วก็วันนี้อยู่กันครบเลย นะครับ คู่นี้เรทเปิดแพงนะครับน่าสนใจนะครับเปิดมาเอาโคโลนต่อ1ลูกเลยนะโอ้โหถือว่าเป็นเรทที่ โหดมากแต่ ผมเชื่อว่า เรทขนาดนี้ครับผมว่าโคโลนชนะได้ครับ3แต้มนะน่าจะอยู่ในมือของทีมแพ้บ้าครับฉะนั้นเนี่ย เชียร์โคโลนครับแบบไม่ต้องคิดเยอะนะฮะลุ้นเม็ด2แล้วกัน แพงดีฮะคู่นี้ชอบโคโลนนะครับฝากไว้1ตัวครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ